สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆวันนี้ครับว่างจากงานละครครับเพื่อนๆก็จะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับที่ ยังไม่มีใครรู้นะครับผมก็เพิ่งมาบอกที่นี่นะครับที่แรกเลย นี่คือตู้ปลานะครับที่ผมเพิ่งสั่งมาใหม่นะ ก็ จะเรียกว่าตู้ปลาไม่ได้นะอันนี้ผมจะเรียกว่าเป็นตู้ไม้น้ำแล้วกันจะจำลองระบบนิเวศนะครับ เล็กๆเนาะอยู่ในตู้นี้เนาะก็เดี๋ยวจะเอาพวกไม้น้ำนะมาปลูกเนาะเอาดินมาลง เป็นดินปลูกไม้น้ำนะอะไรแบบนี้เนาะเป็นแบบ ทำระบบนิเวศอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เอาปลาตัวเล็กนะเป็นปลาสีนะครับเป็นพวกหอยนะครับมาลงเนาะเป็นพวกกุ้งแคระอะไรแบบนี้นะเอามาลงนะครับเป็นระบบนิเวศเล็กๆนะครับ ก็มันมีตู้นะครับ ตู้เหล็กนะ ที่แบบมีมาตั้งนานแล้วนะครับผมก็เลยไปสั่งตัดตู้ปลามาเนาะ ตู้นี้ก็เป็น ตู้ปลาร้านประจำนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมมาจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ ก็เดี๋ยวผมก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ก็แบบ ทุ่มทุนสร้างไปหลายพันแล้วแค่ตู้ปลาก็600 บาทนะเพื่อนนะก็เป็นตู้ปลาที่หนามากนะก็ถ้าใจเห็นนะ เพิ่งจะแบบเพิ่งต่อมาเองเพื่อนๆตู้ใบนี้ก็600 บาทนะถ้าสมมุติว่า ไม่ใช่ร้านนี้ก็น่าจะโดนไปเป็นพันนะไม่เป็นนะเพราะว่าเป็นถ้าเป็นพวกตู้นาโนก็แบบหลายร้อยมากๆเนาะ ตู้นาโนคืออะไรตู้นาโนคือ ตู้ที่จุน้ำไม่ถึง35 ลิตรเพื่อนๆเขาจะเรียกว่าตู้นาโนนะครับตู้เล็กๆเนาะ ก็จะถูกเขาอีกนะหน้าก็จะโค้งเว้าอะไรแบบนี้มีหลายแบบมากๆรู้จักมีเยอะมากๆนะโอเคก็อันนี้ก็ไปจัดมาที่ พวกอุปกรณ์พวกนี้ก็จัดที่จักมาครับแต่ตู้นี้จัดที่ร้านตู้ปลาร้านประจำเนาะก็เดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะมีบริการส่งด้วยสามารถ ตัดได้ทุกไซส์นะตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่เลยเพื่อนๆโอ้
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เจ๋งมากๆก็ผมตัดกับร้านเขามา3ตู้แล้วก็เดี๋ยวใครสนใจก็ลองเข้าไปทักไปสอบถามได้นะผมมีไลน์มีเฟซนะมีเบอร์ด้วย โอเคแล้วอันนี้คือ กองแขวนนะที่ผม สั่งมาจะแขวนกับตู้อันนี้นะระบบนิเวศเล็กๆของผมนะ ตู้ไม้น้ำแล้วกัน จะเรียกว่าตู้ไม้น้ำแล้วกันเพราะว่า ที่จริงอ่ะตั้งใจจะมาปลูกต้นไม้แหละ ก็เขาคิดกันมานานนะแต่ว่าผมเพิ่งมีโอกาสได้ทำเนาะโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวจะนี่ครับ เป็นกองนะ อันนี้ชุดนี้180 บาทนะก็เป็นกองที่ใช้ กับตู้24 นิ้วนะถึง36 นิ้วเลยใช้ได้เหมือนกันหมดนะก็จะมีเงี่ยงนะ ที่ผมเลือกใช้อันนี้นะเพราะว่ามันประหยัดในที่เพื่อนๆเนี่ยก็แขวนไปเลย สะดวกสบายมากๆนะแขวนไปเลย ประหยัดเนื้อที่มากๆอันนี้คือมารีวิวนะครับ อันนี้ผมสั่งเพิ่มมา เป็นออกที่ถูกที่สุดแล้วที่ผมไปเดินเจอมานะ ตัวเนี้ย30 บาท ที่จตุจักรขาย30 บาทโอ้โห ผมว่าเลือกซื้ออย่างไม่ลังเลนะ ก็เป็นออกซิเจนธรรมดานะเพื่อนนะผมก็ จะมาปั๊มนะครับใส่ตู้นี้เนาะเผื่อปลาตัวไหนนะครับต้องการแบบออกซิเจนมากๆนะผมก็จะเปิด ออกตัวนี้ใส่ไปเนาะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้นะ ก็ชุดนี้นะครับโอ้ถ้ารวมๆแล้ว800 บาทนะ อุปกรณ์เฉยๆนะตู้ปลา แล้วก็มีปั๊มนะครับไอ้ปั๊มกรองเนาะแล้วก็มีปั๊มออกซิเจน800 บาทแล้วชุดเนี้ย ยังไม่รวมดินรวมทรายรวมหินรวมปลา หอยกุ้งต่างๆนู่นนี่นั่นนะที่จะเอามาลงตู้เนาะต้นไม้ต่างๆนะอันนี้คืออุปกรณ์เฉยๆนะเมื่อเดี๋ยว พรุ่งนี้จะไปเดิน ตลาดต้นไม้จตุจักรมีนบุรีนะใกล้บ้านผมมากๆเลย30 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับไม้น้ำนะว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ ไม่น่าเกิน 2,000 นะครับก็จะได้ประมาณครึ่งตู้เนาะ <laughs> โอเคก็ตู้ค่อนข้างใหญ่นะตู้ใบนี้20 นิ้วคูณ20 นิ้วเนาะแล้วก็สูงประมาณ18 นิ้วนะก็ประมาณครึ่งเมตรแหละเนี่ยครึ่งเมตรเลย ก็จะใส่หินใส่ทรายไปก็ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างเยอะเลยต้องค่อนข้างเยอะเลยนะเวลาจะปลูกไม้น้ำนะเพื่อนๆต้องใส่ดินประมาณ2 เซน 3 เซนเนาะถึงแบบจะปักชำลงไปได้นะอะไรประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็แบบจำลองระบบนิเวศจริงๆโอเคครับก็ ตู้นี้ก็คือตู้ไม้น้ำตู้แรกของผมนะผมไม่เคยทำมาก่อนเลยแต่ว่าผมก็หาความรู้มาสักพักแล้วแหละเพราะว่า คนก็ค่อนข้างสนใจไม้น้ำเยอะนะผมว่าเพิ่งเริ่มทำนะครับก็เดี๋ยว มาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตู้แรกของผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นตู้ออกซิเจนเฉยๆนะไม่มี CO2 นะครับก็โอเคครับก็สามารถ อยู่ได้ง่ายๆเนาะไม่ต้องลงทุนเยอะ ถ้าเดี๋ยว โอกาสหน้ามีโอกาสอัพเป็น CO2 นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเนาะโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวคลิปนี้ครับรีวิวอุปกรณ์ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยว พรุ่งนี้ไปเดินตลาด จตุจักรมีนบุรีครับเดี๋ยวจะอัปเดตนะครับซื้อปลาซื้อหิน ซื้อทรายซื้ออะไรมาลงนะซื้อต้นไม้มาลงเนาะว่าตู้จะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ จัดตู้ไม้น้ำครั้งแรกเลยโอเคครับประมาณนี้คลิปนี้นะเป็นประโยชน์ใครก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆโอเคครับ ก็ถ้านึกถึงช่องนี้ก็ฝากช่องผมไว้หนึ่งช่องแล้วกันนะเพื่อนๆโอเคครับขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ